สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าจะทำยังไงเมื่อยากุซ่าและ ยู เอฟ โอ มาป่วนเมือง เย่เย่เย่ยากุซ่าสีชมพูด้วยนะ บอกเลย ต้องจัดการละล่ะ ไปดูกันเลยปะ อ่ะก็คือเราต้องไปเอาคุณยากุซ่าสีชมพูมาก่อนนะ แบบเราให้เขามาที่เมืองเลยละกัน เราต้องเตรียมรถ เราสู้ตาย อืมอืม มา มา เดี๋ยวขออนุญาตต่อยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะทำไมทำไมต้องทำร้ายกัน เออ อะไรวะขัดทำไมอ่ะอืมงงนะ เอ้ยวันนี้เสียงดิฉันเป็นอะไรเนี่ย ฉันไม่สบายอย่างนั้นเหรอ เออ เรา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 คุณ ยู เอฟ โอ มาค่ะ สตาร์ทเรียบร้อย มา ปืนมา เคยทำไปแล้วนะจริงๆ เออไม่ดิ ไม่ ยังไม่เคย ยังไม่เคยทำนะ ถ้าเคยทำก็น่าจะเป็นสีดำนี่แหละ อุ๊ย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 เอาเอาชี้หา ชี้หาและอันนี้ ชี้หาของจริง เอออืม รู้สึกแบบ รู้สึกกลัวจังเลยอ่ะอืมตัวอะไรนั่น ตัวอะไรเหรอ เป็นอะไร เป็นอะไร พวกเธออยู่ไหนกันล่ะ ฉันไม่เห็นเธอเลย อ๋อ อยู่ตรงนั้นน่ะเหรอเพิ่งจะเห็น มา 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 ไป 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 ไปนี่ โอ้โห มาสิ มาสิ เดี๋ยวถ้ายากุซ่าสีชมพูมาด้วยแล้วมันจะหนักนะ ถ้ารถคว่ำจะทำยังไงล่ะ อุ้ยนะ โห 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 ลำบาก อ้าว นั่น ว่าแล้ว อีฉันว่าแล้วเชียว มันมาแล้ว จัดการมันสิ เออ ช่วยกันเนาะ เออ ยู เอฟ โอ ทีมเราใช่ไหม เออ เดี๋ยวเราต้องปิดไอ้นี่ ไอ้นี่ พวกนี้ พวกนี้ให้หมดเลย ปิดให้หมดเลย เพื่อไม่ได้ให้เป็นอันตรายกับทุกคน ยกเว้นไอ้พวกเอ๊ะ อ้าว นั่นไง ยังไม่ทันจะปิด นะ ดิฉันปิดนะคะ อ้าว อืม ปิด ปิดให้หมดเลย โห ทำไมอ่ะ มาจากไหนกัน บ่เข้าใจ โอ้โห ปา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  เรามายิงกัน เรามายิงมันกันเถอะ เอ้ย น่ากลัวจริงเลย ไปเลยนะ อีบ้า ไป ไปเลย อย่า อืมหยาบคายจริงๆเลยนะเธอมันอยู่กับฉันทำไมอ่ะฮะ นี่ออกไปจะบอกแล้วใช่ไหมอย่ามาเข้าใกล้ฉันฉันมีรถนะ เดี๋ยวก็ขับชนเขาให้เลย เป็นไรกันหรอไม่เข้าใจเลย เป็นไรโอ้ อ่ะเดี๋ยวอืม อืมอืม ยิงดิกล้ายิงก็ยิงดินี่นะ ตายซะแกไอ้บ้า เอาปืนมาเอาปืนมา เดี๋ยว เดี๋ยวจะโดน อืม ฉันจะได้รับเงินสี่หมื่นล้านบาท โอ้มโนไปหรือเปล่ามันจะสู้ไหวไหมเนี่ยโจทั้งยากุซ่าทั้ง ยู เอฟ โอ ตายตาย อ่ะพวกมันอยู่ไหนกันนะ อืมผู้ร้ายไม่อยู่แถวนี้นี่ ผู้ร้ายอยู่ตรงไหนกันน่ะอืม ขับวนไปวนมาคือหา ยู เอฟ โอ ไม่เจอตอนนี้ ทั้งยากุซ่าทั้ง ยู เอฟ โอ หายไปหมดเหมือนพามาขับรถเล่นน่ะ เอ้ยกลับมาสิ คูอุตส่าห์จะสู้งั้นก็ยืนอยู่เฉยๆแม่งเลยเฮ้ยอยู่ไหนวะ พวกแกอยู่ไหนกันหรือ ฉันพร้อมยิงแล้วนะ เธออยู่ไหนกันล่ะคะหืม อยู่ไหนเอ่ยหาบ่เจอเลยเนี่ยกลับมาสิแน่จริงก็กลับมาดิ ฉันก็ไม่ได้ปิดนี่หว่ามันไปไหนกันนะ มายิงเล่นแม่งเลยยี่กลับมานะ โหเตรียมรถเลยแล้วกัน คือแบบหาไม่เจอแล้วนะเนี่ย หรือว่ามันหายไปหมดแล้วอะ ยู เอฟ โอ อะ เนี่ย อะไรอะ ตรงตรงไหนวะเอองงนะตรงไหนอะ อะไรอะงงอะตรงเนี้ยคือตรงไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยคือตรงไหน อืมคิดสิ ตรงสวนสนุก อืม อ๋อนึกออกแล้ว ตรงยากุซ่าแน่ๆเลยไปดิ นี่ไงตรงนี้แน่ๆมา แกมา เธอเธออยู่ไหนเอ่ยอ่ะ อืม อืม เลยจ้ะเลยนะจ๊ะ อ๋อนั่นไงเจอแล้วมาดิมาดิแน่จริงก็มาดิโอ้โห กากสดจริงๆเลยไปเลยนะแก ไปซะไปตายซะ อืมเจอแล้วเจออีกตัวหนึ่งละ มันมันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดิเอาอะไรวะมันสรุป นี่เปล่า อะไร อะไรตรงนั้นแน่เลยอ่ะ อีฉันว่าและเชียวตรงนั้นแน่ๆเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนน่ะตรงไหนวะนี่ไงนี่ไงเจอแล้วไปเลยไปสวรรค์นะคะ ไปค่ะ เชิญไปสวรรค์ได้เลยเชิญไปสวรรค์ได้เลยโอ้โหมาแล้วตัวแดงมาแล้วไม่นะฉันก็ว่าอยู่หายไปไหนกันหมด ยู เอฟ โอ มาอยู่ตรงนี้แล้วยากุซ่าไปไหนกันหมดอ่ะเออไปไหนเอ่ย แย่แล้วแย่แล้วรถฉันไม่นะ พังแน่ งานนี้ไม่รอดแน่โอ้ยรถดิฉันโอ้โห แน่จริงแกก็ตื่นมาสิไอ้บอสเอ้ยบอส ข้างบนใช่ปะ ข้างบนใช่ปะขอขอดูหน่อยนะข้างบนใช่ไหมไหนวะ ไม่เห็นเลยอ่ะ บอสมันแน่เลยอะไอ้บอส ยู เอฟ โอ <laughs> ทำไงอะยากุซ่าน่าจะอยู่ที่สถานที่นั่นแหละ ไป มา เฮ้ยแกเป็นอะไรกันนะข้างบนน่ะข้างบนมาเอาอะไรอะข้างบนน่ะเฮ้ยข้างบนเป็นอะไรอะข้างบนน่ะฮะโอ้โหมันส่ง ยู เอฟ โอ ลงมาเหรอ เฮ้ยมาทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยไปเลยออกไปนะ อย่ามาต่อสู้กับปืนดิฉันเออยิงทีเดียวเห็นไหมสมน้ำหน้าเว้ย บ้า ไปเลยนะ แก แกกล้าดียังไงจะมายุ่งกับฉันอย่างนั้นเหรอฮะแกก็เหมือนกันนะแกก็เหมือนกันนะไอ้บ้านี่ เอาวัด ไม่นะบอสมาแล้วว่ะ ไหนวะมันนั่นไงมันส่งมันส่ง ยู เอฟ โอ มาแล้วเอ้ยขึ้นรถดิสู้สิสู้สิเอออย่างนั้นแหละแหมแล้วยากุซ่านี่หายไปไหนกันอะ เออเดี๋ยวต้องไปสู้กับมันด้วยแล้วแหละ ป่วนเมืองแล้วเนี่ยตอนนี้ป่วนเมืองเกิดเกิดข่าวใหญ่ค่ะยากุซ่าได้หายไปจากโลก แกต้องตายบ้า ไปเลย อืมอืมโมโหอย่างมากเอ้ยอีบ้า ตัวไรอ่ะมาจากไหนกันนะโอ้โห มาดิมาดิแน่จริงก็เอาสิแน่จริงก็เอาสิแน่จริงก็เอาสิ อ้าวนั่นไงมันเสียงมันมาแล้วเสียงมันมาแล้ว ชัดเลยยากุซ่าอยู่แถวนี้แน่ๆนั่นไงมาแล้ว โอ้โหโอ้ไม่นะ เมืองบ้านเมืองเราต้องปั่นป่วนแน่ๆเลยโอ้โห รถฉันไม่นะรถฉันเป็นยังไงมั่งถ้ารถฉันพังไงจะทำยังไงเฮ้ยเฮ้ยรถแข็งแรงจังเลยรถจ๋าช่วยฉันด้วย อย่าให้พังใช่นะ โอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว นี่นะชนแม่งเลยโอ้โห ไม่ไหวแล้วนะฉันจะไม่ไหวแล้วนะ โมโหมาก อุ้ย อย่าอย่าเยอะได้ปะอย่าเยอะได้ปะฮะเป็นอะไรกันอะฮะเอาอะไรอะเป็นไรยิงอ่านั่นรถ รถดิฉันบ้าอย่ามายุ่ง ไปขอไปซ่อมรถก่อนดีใจเย็นโอ้โหไฟไหม้ขนาดนี้ยังไม่หยุดยังไม่ยั้งมืออีก เดี๋ยว แหมรถดิฉันพังแล้วยังไม่ช่วยอะไรเลย จ่ายตังก่อนค่ะมาค่ะ อืม เรียบร้อย ซ่อมรถอ่ะไป ไปแล้วนะคะไปก่อนนะคะไปแล้วค่ะ มาดิอยู่ไหนกันโอ้โห ไม่ไหวแล้วอ่ะเมื่อกี้คือแบบช็อตเมื่อกี้คือ อุ้ย ดีบ้าเอ้ยนั่นน่ะมันมาจากไหนกันอะฮะเอาอะไรอะ ต้องการอะไรกันพวกแก อะไรกัน อะไรกันเหรอฮะ ส่งไปยิงพวกมันเลยนี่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  ไปเลยเอ้ยป่วนเยอะนะอย่าป่วนนะอย่าป่วนนะบ้า นี่นี่ แกทำอะไร รถฉันพังจะทำยังไงจะไม่มีตังค์ซ่อมแล้วนะ ระหว่างที่หาพวกมันไม่เจอก็มาเก็บปืนกันเถอะอุ๊ยนั่นไงมันมาแล้ว ไม่เป็นไรเราขอเก็บปืนนะเออเห็นแน่เขาใจดีจะตายเลยจะฆ่าเขาทำไมเอออืมอย่าเลย เรา จะต้องโมโห โอ้ยแกคือแบบมันจัดการไม่ไหวแล้วนะจริงๆตอนเนี้ย โอ้ยไม่ได้ไม่รอดไม่รอดแน่นอน ฉันจะส่ง นี่ ยิงแม่งเลยนี่ยิงยิงฉันไม่เห็นหรอกนะว่าข้างบนนั่นเป็นตัวอะไรน่ะ ฉันเดี๋ยวที่รู้รู้ก็คือดิฉันจะยิงมัน เฮ้ยเป็นไรอ่ะมาอะไรอ่ะ ขึ้นไปดูเหอะข้างบนนั่นไงนั่นไง โอ๊ย อ้าวไม่รอดค่ะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้วแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook นะนะบ๊ายบายไปเลยก็คือไม่รอดนะ ขนาดยากุซ่ายังไม่รอดเอ้ยยากุซ่าโอ้โหยังไม่รอดเลย ยู เอฟ โอ จะขนาดไหนเนี่ยไปเลยนะบ๊ายบาย แล้วก็ ฝากกดติดตามเพจ Facebook นะบ๊ายบายไปเร็ว แล้วก็ฝากกดติดตามช่องพี่ชายด้วยนะทุกคนบ๊ายบาย